สวัสดีครับผมหมูไพศาลนะครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำนะครับจอ Android นะครับที่ติดตั้งตรงรุ่นกับรถ Honda Civic FD นะหรือว่าเป็น Civic นางฟ้านะครับ ปีประมาณ 2006 จนถึง 2011 นะครับ ตัวนี้แล้วก็ ติดตั้งนะครับเดิมๆรถเนี่ยเป็นวิทยุ CD นะครับลูกค้าก็เปลี่ยนเป็นจอ Android ขนาด 10 นิ้วนะครับเป็นของแบรนด์ Sirocco นะครับตัวนี้ หน้าจอ 10 นิ้วพร้อมหน้ากากนะครับตรงรุ่นแล้วก็มุมองศาในการรับชมเนี่ยพอดีสายตานะครับแล้วก็ฟังก์ชันระบบแอร์ต่างๆนะครับแล้วก็ย้ายจาก หน้ากากเดิมนะครับเอามาติดตั้งเข้ากับหน้ากากใหม่นะครับไฟฉุกเฉินอยู่ตำแหน่งเดิมนะครับช่องลมแอร์ก็ ตัวจอก็ไม่บังลมแอร์ด้วยนะครับพอดีสายตามากนะติดตั้งแล้วก็สวยหรูอลังการมากนะครับ แล้วก็การใช้งานเบื้องต้นนะครับสำหรับจอ Android นะครับเราก็สามารถที่จะใช้งานนะครับโหลดแอปต่างๆโหลดไฟล์วิดีโอหรือว่าไฟล์เพลงต่างๆนะครับมาเสียบต่อทางช่อง USB นะมีมาให้ 2 ช่องนะครับเอาไว้ในที่เก็บของฝั่งซ้ายนะครับ แล้วก็สามารถที่จะแตะวิดีโอนะครับจากไฟล์ USB ดูได้นะเราก็จะมีนะครับ นะครับ ตัวนี้ แล้วก็สามารถที่จะเล่นเพลงนะครับ ได้ด้วยนะเราก็สามารถที่จะโหลดไฟล์เพลงมานะครับแล้วก็แตะมาที่เพลง นะครับแล้วก็สามารถใช้งาน ฟังเพลงจากแฟลชไดรฟ์หรือว่า USB ได้นะครับง่ายมากนะครับแล้วก็สามารถใช้งาน FM นะครับได้ปกตินะครับก็จะมีฟังก์ชัน FM นะครับให้เราใช้งานนะครับค้นหาคลื่นต่างๆนะครับ ได้เลยนะครับง่ายมาก แล้วก็สามารถที่จะนะครับใช้งานบลูทูธเชื่อมต่อบลูทูธกับสมาร์ทโฟนนะครับที่จะคุยโทรศัพท์รับสายวางสายนะครับ หรือว่าเล่นเพลงจากสมาร์ทโฟนก็ได้ก็จะมีฟังก์ชันนะครับบลูทูธ มีการเชื่อมต่อนะครับเล่นเพลงก็มีบลูทูธเพลงมาให้นะครับก็สามารถจะ เล่นได้นะครับแล้วก็ตัวจอนะครับสามารถเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตและ hotspot นะครับ นี่เราก็เชื่อมต่อ นะอินเทอร์เน็ตและ hotspot นะครับให้เรียบร้อยนะครับ จากนั้นนะครับเราก็สามารถที่จะโหลดแอปต่างๆนะครับใส่บัญชี Gmail เข้าไปแล้วก็โหลดแอปต่างๆนะครับมาทาง Play Store นะครับเช่น YouTube นะครับทีวีออนไลน์นะครับหรือว่าระบบนำทางนะครับ YouTube เราก็แตะเข้ามาได้นะครับ แล้วก็สามารถที่จะค้นหามีเดียต่างๆนะครับ ทางช่อง YouTube ได้เลยนะตัวนี้นะครับ นี่ใช้งานง่ายนะครับแล้วก็สามารถที่จะใช้งานระบบนำทางนะเป็นของ Google Map นะครับ ได้ปกตินะตัวนี้ก็ ถือว่าใช้ได้นะครับ search สระบุรี นี่นะครับ การประมวลผลก็ถือว่าใช้ได้นะครับสำหรับจอ Sirocco RAM 2 ROM 32 นะครับ CPU 4 core นะตัวนี้ก็ ใช้ได้นะครับค้นหาเส้นทางต่างๆนะครับได้เลย นี่นะครับก็นำทางให้เราไปถึงจุดหมายปลายทางได้นะครับแบบแม่นยำนะครับ นี่นะครับ
พหลโยธิน
แล้วก็สามารถใช้งานนะครับแอปทีวีออนไลน์ทีวีออนไลน์เราก็ใช้ได้นะครับ แล้วก็โหลด มา สามารถที่จะค้นหานะครับ ช่องต่างๆได้เลยนะช่อง 3นะครับช่อง 7นะครับแล้วก็โมโน 29ได้หมดเลยนะครับ นี่ก็ถือว่ายอดเยี่ยมนะครับ แล้วก็คันนี้นะครับ ติดตั้งกล้องมองหลังเพิ่มเติมนะ เพิ่มความปลอดภัยนะครับ ในขณะถอยก็มีเส้นบอกระยะเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ แล้วก็สามารถที่จะใช้งานครบเลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็ราคาไม่สูงด้วยนะครับสำหรับท่านที่ใช้รถ Honda Civic
การจนบุรี
FD นะครับ Civic นางฟ้านะครับ
ไลฟ์พหลโยธิน
ที่อยากจะได้จอ 10 นิ้วนะครับ ไปติดกับรถของท่านนะครับ แล้วก็ราคาไม่สูงนะครับ สามารถติดต่อสอบถามนะครับตามเบอร์โทรหรือว่าไลน์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ ก็โอเคครับก็ขอจบรีวิวนี้ไปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ